นายกฝ่ายความมั่นคงพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยพลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีคมนาคมและพลเรือเอกณรงค์วิพัฒนาสายรัฐมนตรีศึกษาธิการโดยทั้งหมดก็ได้เข้ากราบบังคมถวายวางพานพุ่มดอกไม้สักการะครับ
ครับ หลังจากที่นายกไปวางพานพุ่มเสร็จแล้วนะครับนายกรัฐมนตรีพร้อมกับภรรยาแล้วก็คณะส่วนหนึ่งก็เดินทางไปประเทศเกาหลีนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมประชุมนัดพิเศษนะครับที่เกาหลีเป็นการประชุมสุดยอดอาเซียนสาธารณรัฐเกาหลีสมัยพิเศษซึ่งก็จะมีความร่วมมือของทั้งสองชาตินะครับส่วนช่วงบ่ายนะครับคุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนช.พร้อมกับสมาชิกแล้วก็มีคุณเทียนฉายกิรนันท์ประธานสปช.พร้อมด้วยสมาชิกก็ร่วมกันนำพานพุ่มดอกไม้มาถวายเช่นเดียวกันนะครับจากนั้นก็เปิดโอกาสให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนมีประชาชนมีองค์กรต่างๆนะครับก็นำพานพุ่มดอกไม้มาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันรัฐธรรมนูญ 10 ธันวาคม
ค่ะ
นะ
มีรายงานความเคลื่อนไหว จาก Facebook ศูนย์กลางนิสิตนักศึกษาเพื่อประชาธิปไตยแห่งประเทศไทยนะคะที่ได้มีการเผยแพร่ภาพการทำกิจกรรมณวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนโดยมีกลุ่มตัวแทนจากกลุ่มนักศึกษาพิทักษ์ประชาธิปไตยร่วมกับสนปท 7-10 คนค่ะกับประชาชนในพื้นที่ปล่อยนกพิราบเนื่องในวันรัฐธรรมนูญ
ครับวันนี้นอกจาก